สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผมสวัสดีครับน้อยพี่ใหญ่ครับน้อย อ่า สวัสดีตอนเช้านะครับผมที่ โครงการคดอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อืมพ่อใหญ่ครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะไปถามข่าวครับคุณตาเกตนะครับผม ว่า น้ำท่วมเป็นยังไงมั่งครับผม แต่ว่าน้ำก็เริ่มขึ้นแรงแล้วนะครับผม แถวบ้านตะกลางนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป ถามคุณตาเกตดูนะครับว่า เป็นยังไงมั่งนะครับผม คุณก็ ไม่ตกแล้วนะครับเมื่อคืนครับไม่ตกครับผม สวัสดีครับคุณตาครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็มีกับคุณตาครับผมมาถามข่าวคุณตาหน่อยว่า เป็นไงครับน้ำท่วมคุณตา
โอ้ หนักเลยไปบ้านไม่ได้เลย
โอ้บ้านมันได้เลย
กลับบ้านไม่ได้เลยวันนี้วันนี้กลับไม่ได้เลย
เพราะว่าผมผ่านมาเมื่อคืนเห็นก็ปิดป้ายไว้คุณตาให้รถผ่านแล้ว
เออปิดป้ายทุบ ทุบไปนี่เลย
โอ้ทีนี้
ทั้งสองข้างเลยไปไหนเมื่อคืน
ทีนี้ ผมไปส่งลูกชายไปฉีดวัคซีนครับผมวันนี้
วันนี้
ครับ
เออทำไมถึงไปทางโอ้ไปดูทางนั้น
ไม่ใช่ผมวิ่งผ่านมาตรงวัดหน้าวัดบ้านตะกลางเขาเขียนป้ายไว้ไม่ให้รถผ่านครับผมว่า
เออไม่ให้ผ่านแล้ว
โอ้ทีนี้คุณตาก็กลับบ้านลำบากทีนี้
ไม่ได้กลับแล้วอยู่นี่เลย
อ๋อแล้วช้างที่คุณตาว่าตรงมันลูกชายช้าง
ก็
ลูก
ก็ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำความสะอาดอะไร
ทำเก็บเก็บมูลเก็บที่นอนให้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้แบบนุ่มเสกเลย
อ๋อ ถ้าจะไปก็ลำบากอ้อมไปไกลใช่ไหมคุณตา
ครับมันต้องอ้อมสตูม
ถ้าดูมทางนั้นก็ไปแถวทางชุมพลใช่ไหม
จากนั้นก็ไปชุมพล
อ๋อครับ
ค่าน้ำมันรถค่าอะไรอีกโอ้หลายอย่าง
เยอะแยะดอกตาเนาะ
ครับผม
วิ่งไปวิ่งมาต้องทำงานพอดีค่ำพอดีเนาะตา
เออไม่ต้องทำงานอะไรเลยค่ำเลย
<laughs> โอ้แล้วหน้าของตาเป็นยังไงท่วมไหม
ท่วมหมดแล้วครับผม
โอ้ได้เกี่ยวได้อะไรยังครับ
ก็ได้เกี่ยวประมาณไร่กว่าๆนี่แหละ
โอ้เป็นเนาะตาเสียดายเนาะ
ครับจะได้ทุก แถบนั้นทุกหมู่บ้านเลย เหลือแต่ข้างบนแค่นั้นแหละเหลือที่ เลนไปเห็นตรงที่ทางเข้าบ้านนะไม่ท่วมหรอก
อ๋อแต่
แต่ชายที่เราไปเก็บเห็ดเก็บอะไรนี่
เรียบร้อยหมดแล้ว
ฝั่งเรียบร้อยหมดเลยที่เห็นข้าวสวยๆเลยหมดเลย
เหมือนทะเลเลย อ๋อ
หมดแล้วครับผม
โอ้
หมดแล้วครับ
ความหวังของชาวนามีแค่นี้เนาะตาเนาะ
เออก็มีแค่นี้แหละพวกเรา ถ้าไม่ท่วมก็แรงเอาว่าเอาว่างั้นเถอะ
ครับผม ก็จะทำได้โอ้มาท่วมแป๊บเดียวเองเสียดายเนาะ
แป๊บเดียวเข้าสุกแล้วนะไม่ใช่เข้าไม่สุก้นะเข้าก็ขอสุกแล้ว
โอ ครับผม
สุกถ้าไม่ท่วมก็จะได้เกี่ยวกลางเดือนนี้ก็ได้เกี่ยว
ครับ
สิ้นเออถ้าสิ้นเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้ว
ครับ
ไม่รู้เป็นไงเนาะพวกเรา
ครับผม
ทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ถ้าใครมีที่นาที่เป็นดงเป็นป่ามันก็ไม่ท่วมถ้าเป็นนาลกละถ้าเป็นนา
นาลุ่ม
นาลุ่มแล้วไม่ไม่อยู่หรอกถ้าน้ำขึ้นขนาดนี้ไม่อยู่หรอก
ครับ
เล่น
คือใช้น้ำจะมาโบตา
ก็ไม่รู้เขาว่าจะมาอีกนั่นนี่พายุจะเข้าวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบแปดนั่นนี่
ครับโอ้ตายเลย
หนักเลยนะบ้านเรานี่
ครับผม
ดีไม่ดีบ้านพิมานนี่ถึงอย่างนี้เลยนะ
โอ้ <laughs> โอ้ไทยไปยุ่งเลยได้
ได้ยินพระยายได้ยินท่านได้ยินพระยายเหมาแกบอกว่าบ้านตาดนี่จะท่วมเหรอ
ผมก็ผ่านไปอยู่เมื่อคืนเห็นข้าวเขาเหลือแต่รวงข้าว ผมจอดถ่ายดูอยู่เมื่อคืนตอน
อยู่อยู่ข้างๆวัดใช่ไหม
ครับผมใกล้ใกล้วัดอ่ะก่อนจะถึงวัดอ่ะซ้ายมือ
ใกล้วัดมันมันสูงนะ
น้ำน่ะ เห็นแต่รวงข้าวเหลือน้ำจะท่วมแล้วเหลือนิดเดียว
เออ แถวบ้านกิเหล็กแถวบ้านยางนี่อาจจะหมดแล้วละมั้ง
ครับท่วมมาแล้วแถวต่างๆบ้านทะเลก็
บ้านท่าเรือไม่ใช่หมดแล้วบ่บ้านท่าเรือ
เห็นข้างที่เหนือของบ้านท่วมมาแล้วแถวนั้น
นั่นแหละแถวฝั่งมูลหมดแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ล้นหมดแล้วละมั้ง
ครับผม
บ้าน อะไรนะบ้านท่าเรือแล้วก็บ้านอะไรนะ
บ้านบ้านพลับ
บ้านพับ
ท่วมมาแล้วเหมือนกันแหละทางนั้น
ไม่ใช่ที่แถวผมเคยไปหาปลานะบ้านอะไรนะบ้าน บ้านบิงอะไรนั่น
โหมันวิ่งท่วมแล้วครับตา
ท่วมไม่ใช่ท่วมวัดป่าที่ไปสร้างกำแพงไปสร้างไอ้นั่นหรอ
ครับท่วมแล้ว
วัดบ้านทะม่วงไม่ใช่มันเข้าหรอบ่วัดบ้านทะม่วง
ทำมันก็ จะถึงแต่ไม่ถึงเพราะเป็นนูนไง
เออเป็นนู่นแต่มันไม่ถึงวัดเราแต่มันอยู่ข้างๆแถวๆนั้นแหละ
ครับ ครับ ข้างๆถึงแล้วไม่อยู่ดอกตา
นู่น
นี่ก็คุณตาทำความสะอาดแต่เช้าเลยนะครับผม
ครับจะไปเกี่ยวหญ้ามันเกี่ยวหญ้ายากทางมันไปจะบากดูสิแต่
โอ้ดูทางครับนี่ครับ
ฟันเลนดูที่นี่
โอ้ถ้าฝนมานะครับ
ทางรถซาเล้งนี่นี่ถ้ารถปิกอัพนี่ไปไม่ได้เลยนะนี่
ไม่ต้องพูดถึงครับผมเอฟซี ถ้าฝนมานี่ คือกันหมดครับพี่น้อง
โอ้สุดสุดแสนลำบากเลย
สุดแสนลำบากเลยครับผม
ตาต้องวิ่งออกทางนู่นมานี่
คุณตาก็จะวิ่งอ้อมไปข้างหลังนะครับผม
ครับวันนี้ก็จะวิ่งอ้อมไปนู่นไปตัดนู่นอยู่ปลายที่ สวนหญ้าฟานเลนนั่นแหละไอ้นู่นนู่นที่มองเห็นนู่นน่ะ
อ๋อ ครับผมข้างหลังนะ ครับข้างหลังนู้นครับอยู่ข้างหลัง
ครับข้างหลังเสาไฟฟ้านู่นตัดแล้วก็แบกข้ามตะคองอีก
ครับ ครับผม ถ้าฝนมาก็รถก็วิ่งสัญจรลำบากเนาะตาเนาะ
โอ้ลำบาก
ครับผมว่าตรงไหนเหมือนกันหมดเลยครับ
เหมือนกันเหมือนกันฮะ
อืม
ลำบากเลยวันนี้ยายอยู่บ้านเขาก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
อ๋อ นี่ก็มาถามข่าวคุณตาครับเรื่องน้ำท่วมเนาะตาเนาะ
โอ้ท่วมจริงๆปีนี้
ครับ
สุดยอดเลย
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายส่งไปให้ลูกสาวดูเหมือนกันเลยนี่
ฮะคุณตา
ฮะ
เคยเห็นไหมน้ำท่วมขนาดนี้
เคยครับปีสี่ห้านี่ท่วมจริง
โอ้ท่วมหนักขนาดไหนคุณตา
ๆหนักฮะถึงบ้านไผ่ขลาเลย
โอ้ ที่ตั้งแต่คุณตาเกิดมาครั้งแรกบางทีเห็นท่วมหนัก
เออครั้งแรกแต่เคยตั้งแต่เล็กๆก็เคยท่วมมาถึงบ้านคุณตาอยู่บ้านตะกลางนี่แหละ
อ๋อ
วัดบ้านตะกลางนี่จะมีแต่น้ำเลยนะ
โอ้ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีแต่ ไอ้ตะลิงกั้นไง
โอ้ครับ
ตะลิงกั้นแถวบ้านตาทิศแถวบ้านหนองบัวนี่
ครับผม
น้ำไม่ออกมันออกไปทางทุ่งนู่น
ถ้าไม่มีตลิ่งนี้บ้านตะกลางท่วมหมดเหมือนกันเนาะ
ถ้าไม่มีตะลิงนี่บ้านตาทิศนี่ไม่มีเหลือไม่ไม่มีเหลือ
ครับ
หมดเลย
ใช่อยู่แต่ก่อนผมเห็นเขาไม่ยังไม่ได้บ้านตลิ่งน้ำไม่ท่วมเรือตาเนาะ
หมดเลยแหละถ้าน้ำมันขนาดนี้หมดเลย
ครับ
ถ้าพันเอกอยากรู้ว่าน้ำเยอะหรือไม่เยอะต้องขี่รถไปดูไอ้ตรง วังทะลุ
ครับเดี๋ยวก็จะไปดูอยู่ครับ
ถ้ามันล้นมานี่เขาถ้ามันล้นตรงนั้นมานี่ น้ำเยอะจริง
ครับ
น้ำเยอะวันนี้ก็จะไปเหมือนกันเลยนี่ตัดหญ้าเสร็จก็จะไปเล่นอยู่นั่นแหละ
โอ้ เพราะว่าไปไม่ได้เนาะตา
มันไปไม่ได้ก็ต้องไปเล่นต้องโทรถามเอาว่า
อ๋อ
มันเป็นไงหรือก็ถ้าเขาไอ้นี่เขาก็อยากขี่รถปิกอัพ อ้อมมารับละมั่ง
อ๋อครับแล้วแล้วเมื่อวาน
แต่มันก็ค่าขนส่งนี่เหมือนเก่าและค่าน้ำมันเหมือนเก่านั่นแหละ
ครับผมแล้วเมื่อวานคุณตาไปน้ำขนาดไหนคุณตา
ไปทางนี้เลยนี่
เมื่อวานเมื่อวานน้ำขนาดไหนเมื่อวานคุณตาไป ทุนลาดยางนะ
รถมอเตอร์ไซค์ ในลาดยางเลยนะใน ในลาดยางเลย
โอ้ในลาดยางข้ามสะพานไปนะ
ครับ
โอ้ขนาดหัวเขาเกือบถึงหัวเขา
วันนี้ก็สงสัยจะขนาดนี้แล้วไปไม่ได้แล้วรถเครื่อง
โอ้ไม่ได้หรอกงั้น เปียบก็ไปไม่ได้หรอกตา
เดี๋ยวไปได้
ไปได้บ่
เดี๋ยวไปได้แต่ต้องระวังหน่อยเพราะสะพานมันเล็ก
โอ้กลัวมัน
เราข้ามสะพานใหญ่ไปมันมันล้นมันล้นสะพานเลย
โอ้กลัวมันสะพานมันยุบเนาะ
ครับเพราะสะพานแถวบ้านแถวหมู่บ้านยางมันก็ล้นหมดแล้ว
ครับกลัวน้ำอะไรแรงกลัวมันซัดเนาะ
ครับตัวมันซัดน้ำไหลแรงจริงนะตรงนั้นนะ
ครับผม
แต่ก่อนมันไม่มีสะพานมันไม่มีท่อน้ำมันไม่ค่อยไหลหรอกเดี๋ยวนี้น้ำมันมีท่อมันไหล
ครับ
เป็นไงช้างนอนหรือเปล่า
โอ้ช้างไม่นอนนะตา
วันนี้มันนอนนะนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันนอนแป๊บเดียวเองนี่ลุกดูเลย
ครับ
แต่โก้ไม่นอนเมื่อคืน
ว่ากลางคืนยุงรบกวนเนาะตาเนาะ
ครับอย่าอย่าจูดขยะมันกระจูดไม่ได้ฝนมันตก
ครับ
ขนาดคนยังกัดเลยตอนนี้นี่
ตอนเช้ามานี่ยุงรบกวนเยอะมากเลยครับตอนเช้าครับ เอฟ ซี เพราะว่า
ลำบากนะตอนนี้ลำบากนี่นี่วันที่ยี่สิบนี่พรุ่งนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดนี่มันนานนะ <laughs> พายุเข้าภาคเรานี่โดนหมดเลยนะ
โอ้ <laughs> ครับ
ฟังข่าวหรือว่า
ครับผม
แต่มาแบบเขาว่าจริงนะเดิน
ครับ ก็ไม่ค่อยจะผิดเท่าไหร่คุณตา ถ้าเขาพยากรณ์อากาศมาก็จะไม่พลาดเท่าไหร่เนาะ
ไม่พลาดของเขาหรอกขนาด
ครับผม
ขนาดนี้ยังไม่พลาดเลย
ครับ
นี่แหละแต่ก่อนเขาว่ามันแรงมันแรงเนาะบ้านเราเนาะ
ครับเวลาเวลาฝนตกมานี่โอ้ย
เวลามามาก็มาไม่ถึงสิบวันเลยท่วมหมดเลย
ครับ กว่าจะได้ ว่าจะได้เกียร์แล้วไม่ได้เกียร์อยู่ที่นี่ท่วมอีกโอ้ยเสียดายเนาะตา
ไม่ได้เกี่ยวแล้ว เออนาตาตั้งสิบสองสิบสามไร่ไม่ได้เกี่ยวเลยได้เกี่ยวแค่
ครับผม
ตะกร้าไร่ละไร่เดียวแค่นั้นเองได้ยกประมาณสักห้าหกกระสอบปุ๋ย
ครับ
ข้าวมันไม่ค่อยสวย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาถามข่าว น้ำท่วมนะครับผม
ครับผมน้ำท่วมจริงๆครับแม่แม่เอฟ
กับคุณ ครับกับคุณตาเกตนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้คุณตานะครับสู้ๆนะครับผม
ซีครับผม ครับผมขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม
ครับก็ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม
ครับ
ครับ
ผ่านไปทุกๆคนเลยครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายอะไรคุณตา
พลายวันชัยกับ พลายอะไร ทองเงินครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีครัับผม
บ